คุณครูนะพร้อมแล้ว นักเรียนล่ะพร้อมหรือยังที่จะได้ฟังในเรื่องสำคัญ เข้าใจไหมคะ นักเรียนก็พร้อมแล้ว เพื่อนๆล่ะพร้อมหรือยังที่จะได้ฟังในเรื่องสำคัญ เข้าใจแล้วค่ะ ไหนทบทวนอักษรกลางหน่อย ก จ ด ต ด ต บ ป อ ก จ ด ต ด ต บ ป อ ถ้าคิดไม่ออกจะบอกให้ เอ้ยลา ลา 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 ก จ ด ต ด ต บ ป อ ก็อักษรกลางได้ยังไง เอ้ย ป.1 จ๋าจ๋า ป.1 จูจู ป.1 จีจี วันนี้ไปทบทวนอักษรสูงอีกหนึ่งรอบ อักษรสูงมีตัวอะไรบ้าง ตัวที่หนึ่งตัวอะไรคะ ข ไข่ต้องออกเสียงเบาๆ เอาใหม่ ข พร้อมนะ อ่ะ หนึ่ง สอง สาม ข ถูกต้อง ไข่เก็บไว้ในใจ ตัวนี้ตัวอะไร ข โอ้ย สุดยอด ตัวต่อไป หนึ่ง สอง สาม ข เก่งจริงๆ เลย ตัวต่อไป หนึ่ง สอง สาม ช ตัวต่อไป หนึ่ง สอง สาม ท หนึ่ง สอง สาม ถ โอ้ย เก่งมากเลย ป.1 ตัว หนึ่ง สอง สาม ผ หนึ่ง สอง สาม ฝ หนึ่ง สอง สาม ศ โอ้ย สุดยอด ต่อไป โอ้ย อย่าไปก่อน อย่าไปก่อน หนึ่ง สอง สาม ส สุดยอด หนึ่ง สอง สาม ส เอาแบบเร็วๆ นะ แบบเร็วๆ นะ หนึ่ง สอง สาม ห อ้าว หมดพอดีเลย เก่งมากเลยอ่ะ หมดพอดีเลย พอตัวสุดท้าย เอาแบบเร็วๆ พร้อมนะ จะถอยหลังนะ หนึ่ง สอง สาม ห หนึ่ง สอง สาม ส หนึ่ง สอง สาม ส หนึ่ง สอง สาม ส หนึ่ง เอาไปไป หนึ่ง สอง สาม ส หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม จะหมดแล้ว จะหมดแล้ว หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม ข กดตรงไหน กดตรงไหน เอาไป หนึ่ง สอง สาม ข จบหมดแล้ว เมื่อกี้ได้ยินข ขวดเบาๆ ใช่ไหม ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เก่งมากเลย เอา ตบมือตัวเอง 100 ครั้งอีก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 หนึ่ง สอง โอ้โห เอาไว้ กินเงาะสักลูกสิ เงาะแบบไหน เงาะ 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 แล้วก็แงะ พร้อมนะ หนึ่ง สอง สาม เงาะ แงะ มันแปลกจริงแฮะ นี่แงะหรือเงาะ เงาะหรือแงะ มันแปลกจริงแฮะ นี่แงะหรือเงาะ กลมกลมแล้วมีคนด้วย กลมกลม โอ้แม่คนสวย อันนี้มันเงาะหรือแงะ เงาะ เอาไปแบบเร็วๆ พร้อม ไปแบบเร็วๆ เกียร์สอง หนึ่ง สอง สาม เงาะหรือแงะ แปลกจริงแฮะ นี่แงะหรือเงาะ เออ เงาะหรือแงะ แปลกจริงแฮะ นี่แงะหรือเงาะ กลมกลมไม่มีคนด้วย กลมกลมไม่มีคนด้วย โอ้แม่คนสวย อันนี้เงาะหรือแงะ เงาะแงะ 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 ทีนี้ใครจะเต้นลุกขึ้นหลังเก้าอี้ ไม่อยู่บนเก้าอี้เดี๋ยวตก ขึ้น ไม่อยู่บนเก้าอี้นะคะ ตบมือห้าครั้ง แล้วตบให้ดังกว่านี้ หัวเราะห้าที หัวเราะเป็นสระอา หัวเราะเป็นสระอิ หัวเราะเป็นสระอู พร้อมจะเรียนหรือยัง พร้อม โอเค อ่ะ ไป อ่านพร้อมกัน รู้จัก